เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องหันถ้ายิ้มนี่จะอะไรจะดีดไม่ได้ใช่ไหมจะกดเอาเลย ไม่เป็นไรลูก อันนี้เป็นการแกะเฉยๆลูกแกะแกะไป ก็เพิ่ง2 ชั่วโมงโอเคครับ อ่ะอ่ะอ่ะมันมางั้นหันมาเว